นี่นะคะวิธีเอา
ไกลๆเลยผู้จับ
ผู้จับดูดิผู้กลัว
จับหอยไม่ก็ได้จับด้านบน
มันกัดไหม
ไม่กัดหอยอะไร
มา
จับ
จากมือ
เออจับไปเลยตรงไหนก็จับไป
จัดเลยหนึ่งสองสาม โอ
เอ้ย
้
โคตรใหญ่
จับครั้งแรกแล้วนะเอ็กพามาหาหอยหาปูคืนนี้ที่
กินแบบ
ขยอง
โชว์ก่อนแล้วโชว์ก่อนเด้อ
โชว์หน่อยเร็วฝีมือมาก หาครั้งแรกในชีวิต
ไปด้วยดีนะครับ กับพวกเราทีมงานมา ทำในงานวันนี้ก็คือทีมงานล่าท้าหอยครับ
หอยปู
ก็ล่าท้าหอย
เอามาใหม่ดิ
โอ้มันหนีบมือ
อะไร
ปู
ฮะ
โอ้
อุ้ย ได้แล้วหนึ่งตัว
นี่นะครับ
อุ้ย ตัวใหญ่มาก
เอาไหมเอา
มา
จับเลยจับเลยจับ
หมด อันนี้นี่นั่นใครก็ได้มาจับตัวหนึ่งนี่
ไหนลอง
ไหน
เฮ้ยเจ๊มันหนีบมือนะ
ดูดิ ไหนเฮ้ยนี่หนึ่งตัวหนึ่งตัว
นี่ไงเอาถือมาถือไฟ เด้อ
ได้มาแล้วอีกหนึ่งเอ้ย
เออไม่ได้ครับ
เอ้ย
เอา
คือข้างบน
อยู่ไหนไปหมดเลย
นู่น
ไหน
นู่น
ใครกรีดเมื่อกี้เป็นใช่ไหมเราเป็นใช่ไหม
นี่มือนี่ไหมนี่
ภูคิดเพื่อนภูคิดใช่ไหม
เป็นใช่ไหม
เอาไป
ได้แล้วหนึ่งตัว
ปูได้
วันนี้เรามาหาหอยหาปูกินกันนะคะวิถี
เอาไปสบายเลย แล้วก็ไล่จับ
บ้าน
แล้วก็ไล่จับ
จะพูดแบบยัง
ๆอย่างนี้เลยเหรอ นี่โอ้
เนี่ยถ้าพี่ฉลาดนะพี่
ได้นักปลาล่ำปลาเหลือ
มันว่าพี่โง่
ถ้าพี่ฉลาดพี่เอาอันเนี้ยแล้วไปวางตรงนั้นน่ะแล้วพี่ก็ทำคอนเทนต์
มันว่าพี่โง่อยู่แล้วเมื่อวานสื่อมันก็ว่าพี่โง่
ไหนต่อดิ
ต้องไปไล่ดูทางนี้
ตอนนี้นะคะ เราก็หากินกันแบบบ้านๆนะคะ หาหอยหาปูกินกันนะคะ ที่เขื่อนขยอง ลึกไหมลึกไหม
ลึก
อะไรระเบิด
ลึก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 
อะไรอ่ะพี่
นะหอยเชอรี่
หอยเชอรี่
นี่
โอ้ยย่างกันสดๆเลยนะคะ
มันต้องเอาอันนี้ส่ง
เอา อย่างเลย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ไม่เป็นไรคง
อุ้ย
นะครับ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้
ได้ อุ้ยขึ้นมาเหรอขึ้นมาเหรอ
ปู
นี่นะคะ วิถีบ้านๆเราหากินกันแบบนี้
โอ้แบบปูบินนะว่าหนูดัง
เราไปส่องให้นะ ไปส่องให้แม่ นี่นะคะ เรามาดูวิถีชีวิต บ้านๆนะคะ วิถีชีวิต
ปู
อุ้ยมีปูด้วย
นี่
ปูนา
มันมีแล้วนะ
เอ้ยอันนี้ปูน้ำ
นี่ครับบัลเลอร์เลยครับ
นี่
โอ้
นู่นปูน
ไหนโชว์หน่อยพี่โชว์หน่อยพี่
นู่นปูเอิญ
อุ้ยเยอะจังโอ้ย ไม่อดไม่อดภูส่องสูงสูงมดระวังลูก
ไม่อดไม่อด
เก็บ
ได้อะไรปูเหรอไหนไหนอย่าเพิ่ง
ในถุง
ลืมเอาทุ่งมาปะ
เอาถุงหน่อย เลยสิ
ลืมเอาทุ่งมา
ทั้งปูทั้งหอยไม่กล้าจับ
อ้าว ไม่กล้าจับ เดี๋ยวเอาไปใส่ถุงก่อน
ตอนนี้นะคะ พี่เอาถุงมา เดี๋ยวไปเอาให้ โอ้
กินจนน่าจะเป็นหอย
เต็มเลยนะคะทั้งปูทั้งหอย
เอาตำส้มตำก็ได้
นี่
นั่นตำส้มตำอร่อยนะ
นี่พาน้องแจงมาด้วย พาน้องแจงมาด้วย
หูนี่ ปูนี่มือบ่มัน
น้องแจง
เออ
จะได้พูด
สุกี้น้
กลัวไหมสุกี้น้
อะไร
หางมหงงมหอย กายอะน้ำลึก ได้มาเยอะไหม
มาเยอะเลยนี่
ถุงหนึ่งเลย
ถุงนึงเลย
เยอะเลย
โอ้ ได้เป็นถุงเลยนะคะ
เป็นถุงเลย
นี่แหละหากินแบบบ้านๆวันนี้นะคะน้องภูมางมหอยนะคะ
เอาไปเลย
กันนะเอ็ก ได้แล้วนะคะตัวที่สอง
ปูนากระดามแพร แกมา
เจอมันคลาเฟียเนี่ย
ระวังนะคุณแล้ว ไปได้ดีครับกับรายการ ล่าท้าหอย
ว่าทาง
รายการอะไรนะเอาใหม่ดิวันนี้เรามาทำรายการอะไรนะคะ
ใช่
ครอบครัว
วันนี้เรามาถ่ายรายการ
ลาบมันเยอะ
ล่าท้าหอย
ในดูหอยซิใหญ่แค่ไหน
นี่ครับ
ก็ขอแต่ขอแบ่งเขามั่ง
ตั้งแต่เราเดินไปนี่บรรยากาศน่าเย็นเยือก น่ากลัวมากไปพบกับหอยเชอรี่
หอยเชอรี่
ตัวใหญ่มาก
แล้วก็ปู
เราก็เลยได้ทำการเก็บนะครับ
แล้วก็ปูด้วย
แล้วก็ปู
โอ้
เอ้ยหนีบมือ
ย
ปูหนีบมือครับ
แม่จ๋าปู
ไม่มีคนแสดงนะ
ของจริงไม่ใช่
นะครับ
ของจริงไม่ใช่
สตันแมนนะ
นี่ครับ
โอ
ให้ญ่ๆมากเลยครับ
ใหญ่มากเลย
แล้วมันจะหนีบมือครับ
เจ๊ไม่ต้องใช้ไฟเจ๊เลย
เอาแล้ว ได้แค่นี้แหละครับเดี๋ยวเมนูต่อไปก็จะทำส้มตำนะครับไว้ทำส้มตำ
ได้หนึ่งถุงใหญ่ โอ้ยพรุ่งนี้เราจะทำเมนูอะไรกันมาลุ้น
แกง
ครับ
เขมรก็จะเรียกว่าละเวกกระดามเนี่ยจะทำด้วยถ้าเหลือนะ
ละเวกระดาม
อันนี้เบื้องหลังการถ่ายทำถ่ายหน่อย
ละเวกละเวก ละเวกละเวก
มันละเวกนี่เหรอละเวก
อย่าไปนิดนึง
ย่างทำที่ชื่อพูดอะไร
หอมอร่อย
วันนี้ได้3คอนเทนต์เลยนะ
เมนเหรอ
เปิดพระอบหน่อย
เปิดพระอมหน่อย
เผาเผา
เปิดพระแอป
เปิดโพ
อืม
ล่า
วิธีง่ายๆอยู่กันแบบบ้านๆ อยู่กันแบบง่ายๆอาหารของเรา
ไม่ใช่บุกไม่ใช่ไม้
ได้เป็นดอกเนี่ย
นี่ถุงสุกขยะเหรอ
ได้เยอะเลยเหรอ
มาล้างเอาแบตติดหัวมาด้วยดีกว่า
แล้ว
เนี่ย